ไม่มีตังค์อ่ะมีตัวเด็กอ่ะ
ผู้ใหญ่4เด็ก1ครับ
เราไม่ค่ะ น่าว่า
ไอ้ลุง
ถ้าโอเมโอโต
เก็บไว้ที่ยายแหละ
เนี่ยเดินด้วยฝ่าเท้า
มีไกด์นำ
ถ่ายรูปกันยายถ่ายรูปกัน ยาย น้อย
โอ้ยน้อยเดินกระไดอีกแล้ว เดินกระไดอีกแล้วโอ้โห กิ้งลงได้
จะถึงแล้ว
กำลังจะถึง คนมาตามหลัง
ไปเอาต้นตะกูมาเป็นหมอนเนี่ย
แนะนำหน่อยดิไกด์แนะนำพี่หน่อยเขาจะได้ไปลง
เกิดมาจากน้ำฝนค่ะ แต่ว่าพวกหินงอกหินย้อยมันก็จะมีน้ำฝน หยดลงมานะคะ มันก็จะเกิดหินงอก แต่ว่าถ้าหินย้อยนะคะมันก็เกิดน้ำฝนเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้น้ำมาหรอ
พี่เขาบอกพี่เขาเป็นวัยรุ่นเดี๋ยวพี่เขาซ้ายนี่ซ้าย
ซ้ายขวา
ส่วนด้านนี้นะคะเป็นที่เก็บศพของนายพราน
อันนี้หินปูนที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นกากเพชรเลยโอ้โห
สวยเนาะ
เดี๋ยวต้องไปไหว้พระกันอีก
ยายบอกให้กูพักก่อน โอ้ยฝรั่ง
ทำไมออกมาแล้วนะ
แม่ไปไหว้พระก่อน
ไกด์แน่ฝรั่งปะเนี่ยไกด์พูดฝรั่งรู้เรื่องปะ
พอได้ค่ะ
พอได้ไอ้ยะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเลยอ่ะ มีคนมาเขียน
อันนี้นักมือบอลเขามาเขียนไหมคะ ดูสิคะอันนี้คล้ายกับต้นไม้
ฟันจระเข้
ด้านนี้เป็นฟาร์มจระเข้
ฟันอ๋อนี่นะ
ถ้ำละว้า ไซโยก กาญจนบุรี
แม่อยู่ดีปัก
แต่ว่าเลขที่ อ๋อค่ะตรงนั้นนะคะที่ นี่ค่ะ
ส่องไฟฉายไว้หน่อย มองเห็นเป็นรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 นะครับ บริเวณนี้
เกาะตัวทำให้สูงขึ้น
อันนี้คือหินปูนที่มีกากเพชรเหรอลูก
เนี่ยเดี๋ยวดูปีนี้เราดูขนาดนี้นะเดี๋ยวอีกกี่ปีเรามาดูจะโตขนาดไหน
โอ้ ด้านนี้มันเหมือนปะการังมากเลย
เนี่ยนั้นยิ่งดูไกลยิ่งชัดเนาะ
อันนี้ห้องอะไรครับ
ห้องดนตรี
ห้องดนตรีค่ะ อ่ะพี่คนหน้าหล่อมาทำดิค่ะ
ไปลองดิไปเคาะไปเคาะเคาะกองเคาะกอง เฮ้ยเป็นกองจริงด้วยลูก
นกคู่ขันมาหน่อย เคาะหน่อย
ข้างนู้น
โอ้เหมือนเคาะกองเลยยังเหมือนคล้องเหรอ
เฟิร์นนะคะ มันข้างในนี้นะคะมันจะมีขี้ค้างคาวผสมอยู่ด้วยถ้ามีน้ำหยดลงมาเมื่อไหร่ทำให้พืชขึ้นมาได้ค่ะ
หินอะไรนะลูก
หินอ่อนค่ะหรือว่าหินใส น้ำฝนค่ะมันหยดลงมา
ยังไม่น่าหยุดได้เนาะ
ดูสิคะอันนี้จะคล้ายรูปทรงของแมงกะพรุนส่วนอันข้างล่างจะเป็นรูปทรงของกระต่ายมันมีกำลังเกาะตัวอยู่
นี่คือม่านอ่อนกำลังก่อตัวอยู่
แต่อันนี้นะคะยังไม่ตายนะคะ ส่วนอันนี้ตายแล้วมันก็จะเป็นม่านแบบนี้
อันนี้คืออะไรลูก
อันนี้นะคะจะเป็นเสาช้างถ้าเราดูดีๆนะคะมันจะมีขาอยู่ด้วย
เสาช้าง
ค่ะ
เป็นช้างยืน
สวยมากเลย
ต่อตัวกันนะ
เคยออกสารคดีช่อง7ด้วยค่ะ
พอเคยเห็นอยู่นะรูปร่างเนี่ยจำไม่ได้
เสาช้างครับ
สวยมากเลยเนาะ
นั่นคือที่มานี่เป็น ม่านบรรทมค่ะ
สวยมากเลยม่านบรรทม ถ้ำละวะ
ชัดหน่อยตอนนี้